สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้พามา บุก โคกหนองนาครับ ซึ่งตั้งอยู่สถานที่ตั้งก็คืออยู่บ้านเขื่อนตำบลเขื่อนอำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคามก็คือ อยู่ภายในหมู่บ้านของผมนี่แหละครับ สิพามาเลาะเบิ่งว่า เพิ่นได้ปลูกได้ฝังอีหยังแหน่ เจ้าของเพิ่นก็จัก ไปใส่ดอกก็ เอื้อยอ้ายผมนี่แหละพี่น้อง โอ้ยพุ่นบักฮุง เป็นตาสะออนบ่พี่น้องพุ่นล่ะ มีคู่แนว ขอมาข้างในครับ มีแต่แนวขายได้อครับพี่น้อง ที่เห็นหกหกอยู่นี่หกหกเงินเด้อครับ เพิ่นสิปลูกเฉพาะอันที่กินได้แล้วก็ขายได้ครับทำเงินได้เป็นแหล่งอาหาร ครับ เป็นแหล่งอาหาร ข้างๆจะเป็นใส่ไก่ของใส่ไก่ครับ ใส่ไก่เพิ่นเลี้ยงปลา ปล่อยปลาน้ำพร้อมครับ ดูครับ เบิ่งบักฮุงหน่วยบักฮุง แต่ว่าเพิ่นสิปลูกผสมผสานกันหลายอันหลายอย่างหลายแนวครับ แต่ว่าก็ขายทุกมื้อย่ำๆซ้ำนี่ก็ได้เงินเช้าละสี่ห้าร้อยได้ครับพี่น้อง เช้าหนึ่งเช้าหนึ่งก็บ่แม่นน้อยบาทมีบักฮวงแหน่ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งตะไคร้ข่าก็มีครับ มีทุกอย่าง มีทุกอย่างครับ ทุเรียนเพิ่นก็ปลูกไว้นะครับจักสิได้ผลบ่ได้ผล คือจังทั่วจังสิครับพี่น้อง เบิ่งบักทั่ว นะครับ ปลูกอันละนิดอันละน้อยแต่ก็ขายได้ทุกมื้อเก็บขายทุกมื้อกินก็ได้ครับ เจ้าของก็กินกินอยู่ในสวนเฮานี่แหละครับของกินอยู่ในสวนเฮามีหมดทุกอย่างมีปลา อ่าแล้วก็มีผักด่างอ่างหญ้า บักฮวงบักหอย บักหอยก็อยู่ในสาพุ่นแหละครับบ่แม่นเว้าร่วมกันเด้ เออ มีหอยจูบหอย หน้าเฮาก็มีครับ มีคุกย่างคุกอันดูแนวเป็นแหล่งอาหารอยู่ในนี้มีปลาดุก ปลาตะเพียนครับบ่อ ครับบ่อ เป็นบ่อขนาดใหญ่เติบอยู่เด้ครับ ความลึกนี่ห่วย หลายเมตรอยู่ครับเจาะขึ้นมาเจาะขึ้นมานี่ครับแมคโครเจาะเอา ครับ <coughs> อันนี้ก็ข่า ข่าแดงข่าตาแดงบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง เอาละครับ ข่าก็แต่ละมื้อก็ได้หลายบาทอยู่เลยครับเฉพาะข่าก็ได้ครับ พูดแล้วครับข่า โอ้ยคุณ เนาะข่าอันนี้ก็เป็นเงินกันมีหลายกว่าครับแต่ว่าผสมผสานกันครับไปกับสิมี พูดแล้วครับ มีตะไคร่แน่ เบิ่งเขาครับพี่น้องพูดแล้วโอ้ย งามคัก งามเรียนบ้านเขา โอ้พูดแล้วครับ เขาพันยังครับเนี่ย ฮะ ข้าวเหนียวข้าวเจ้าเนี่ย โอ้ข้าวพันยี่เตี้ย ข้าวพันยี่เตี้ยมันจักเดือนครับเจียว เดือนพฤศจิกา อีกสองเดือนเนาะ อีกประมาณสองเดือนครับโอ้ยงามครับอีหลีครับพี่น้องคุณนะ ตรงนี้ครับ ผมบานโผดแล้ว ถ้าพิธีแบบนี้ได้ครับพี่น้องคัน ถ้าผู้ใดอยากปลูกข่าได้ครับพี่น้อง นี่ครับเหมาะขนาดเลยครับเป็นข่าเกษตรแดงไงจังสิครับเป็นข่าเกษตรแดงไงผมผมแนะนำให้ปลูกนี่ครับปลูกน้ำฟังไปเลยครับ ปลูกติดฟังติดฟังแล้วเว้นเว้นระยะห่างจักจักหนึ่งเมตรครับ ข่าเกษตรแดงไงมันสิสูงเด้ครับพี่น้อง นี่ เว้นระยะจักหนึ่งเมตรแล้วก็เขาก็เอามาฟังนี่ซ้ำแน่นี่ครับ เป็นคู่สาแบบนี้รับรองเลยครับรับรองเลยครับพี่น้องว่าสิบ่เหื่อมน้ำ น้ำสิบ่อมเพราะมันเป็นคู่สาเด้ครับ อืมเป็นคู่สา แล้วเขาก็คือทำเงินรายได้รายได้ก็บ่แม่นน้อยเด้ครับ อยู่นี่เป็นว่าผมได้ ระยะส่ำนี้เป็นโคกหนองนาส่ำนี้ผมว่าบ่ต่ำกว่าพันกอครับ นี่ครับ ไม่ต่ำกว่าพันกอบ่ต้องใส่พื้นที่หม่องอื่นครับ แต่อันนี้เพิ่นก็เพิ่นก็ว่าสิเอามาปลูกอยู่ครับข่าเกษตรอย่างไง เพิ่นว่าให้ผมเอามาให้แน่ว่าซั่นไป เพิ่นก็สิเอาหลายอยู่ล่ะครับเพิ่นสิปลูกให้รอบหมด ข่าแดงนี่ก็สิจงไว้คือเก่าครับข่าไว้สิกินนี่ครับข่าตาแดงนี่สิ ข่าแดงข่าแดงน้อยบ้านเฮานั่นสิ อันใดที่มันมีอยู่เฮาก็ บ่ต้องเอามาปลูกอีกแต่ว่าบัดนี้พื้นที่ก็ยังเว้นหลายอยู่ครับคือจังสีตะไคร้จังสีก็สิโละโละออกน้ำแน่จังสีเพิ่นบอก โละออกน้ำแน่หม้องนี้มันหกหกหลาย คือแต่ตะไคร้จังสีตลาดก็ต้องการอยู่แหละแต่ว่ามันส่วนน้อยครับพี่น้อง ส่วนน้อยราคาก็ก็บ่ค่อยสิดีปานใด ครับตะไคร้บอกพูดตามตรงเว้าตามตรงเลยครับบางป้าบางหม่องเพิ่นก็โละทิ่มไปเลยครับ ตลาดรองรับสิบ่ค่อย หวือหวาปานใด ถ้าเป็นค่านี่ครับมีแต่ใดเอาให้หมดครับ ค่าโดยเฉพาะค่าเกษตรอย่างเงี้ยจังสิเฮาเอาใส่ฟังละเนี่ย เอ่ออันนี้กอนึงอันนี้กอนึงสิแต่ว่าเว้นระยะห่างประมาณเมตรหนึ่งครับ มองจังสิก็ปล่อยไว้เป็นทางยางเพราะว่าค่ามันสิเริ่มใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาจังสิมันก็สิหนาออกมาเลยครับกอก็สิใหญ่ขึ้นมาพอดีกับทางยางครับ ทางเดินทางย่าง แล้วก็นี่จังสี่ครับก็ เอาเว้นใส่หม้องนี่จังสี่สองกอจังสี่ครับสองกอ ดีโพดครับ ผมก็มาแนะนำให้เพิ่นปลูกกันแหละครับก็ ให้เพิ่นเกี่ยวเขาแล้วก่อนจังสี่ครับ เกี่ยวเขาแล้วแล้วเพิ่นก็สิเอาลงเลยครับ อันนี้เป็นข่าแดงน้อยที่แรกก็ปลูกเป็นแค่กั้นดินสุดซื่อๆครับพี่น้องนี่ กั้นดินสุดซื่อๆข้างนี่ก็ก็ได้ขายทุกมื้อ สับนอขายทุกมื้อข่าซุ่มนี่กินนอด้วยครับ สับขายทุกวัน รวมๆเลยอยู่นี่ประมาณสี่สิบกว่าพอนี้ครับข่าแดงน้อยก็แต่ว่าหังพระท่านในงามครับเพิ่นสับน้ำคู่มือ เป็นนอมาแน่จังน้อยเพิ่นก็สับออกสับออกสับออกครับ คุณละครับ อ่อนซ่อนเขาแล้ว อีกประมาณสองเดือนเกี่ยวครับเขาพันธุ์เตี้ยครับ กลับมาหอนี่ก็แม่นบวกบวบ อันนี้ไว้แต่เอาแนว กับว่าท่านได้แก้ปานใดดอกแต่ว่าสิจ้งไว้เอาแนวมันครับ แต่ว่าบ่บ่ปล่อยหม่องว่างเลยครับก็มีว่างแน่นิดหน่อย ว่างแน่นิดหน่อยเพิ่นก็สิเอาค่านี่ค่ามาลง นี่ครับ แต่ว่าทางฝั่งทางนี้ก็เต็มไปเลยครับนี่ เว้นระยะห่างก็สิประมาณเมตรหนึ่งมาจังซี่ครับ อยู่นี่ผมว่าบ่ต่ำกว่าพันก่อครับได้ ครับสถานที่พื้นที่หม่องนี้ กล้วยอันใดเฮาก็ เอาไว้แน่ กล้วยจังซี่ก็มันหลายเฮาก็ เอ่อ ขยายออกไปไว้หม่องอื่นแต่ว่าคู่สานี่แนะนำให้ปลูกนี่ค่าค่าเกษตรอย่างไงนี่ครับ กล้วยนี่เพราะว่าสถานที่หม่องอื่นก็มีครับหม่องอื่น เพราะว่าค่าเกษตรอย่างเงี้ยถ้าเฮาปลูกไว้ ตามคู่สาจังซี่มันสิบ่มีปัญหายามฝนครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นแล้วจังซี่เฮาก็ต้อง ดูแลรักษาแล้วก็เอาไว้ตลอดปีตลอดชาติเด้อครับพี่น้องห้าปีสิบปีก็คือเอาแต่ว่าคันเฮาเอาออกแล้วจังซี่เฮาก็เอามาฝังแทนเฮาเอามาลงแทนจังซี่ครับดินก็สิดี ครับ เบิ่งกล้วยครับพี่น้องบัดนี้คุณแนว อ่อนซ่อนตะไคร้ เอาละครับตะไคร้ แต่ตลาดรองรับบ่เหลือซ้ำนี่ครับ ตะไคร้ จะมีตลาดรองรับมันบ่คือค่าครับ บางเที่ยบางที่เฮาปลูกหยังเฮาก็ต้องเบิ่งซะก่อนครับพี่น้อง ว่าตลาดอันใดเขารองรับเฮา แม่นต่างคนต่างปลูกจักสิขายพี่ปอบตัวใดผู้แล้วสิเอาแม่นบ่ <laughs> พูดแล้วครับปลา ยามเว้นสิบ่ค่อยเฮ็ดแต่ว่าขายยามมื้อแลงครับนี่ แตกยาบๆเลยครับเห็นคนเข้ามาจังซี่ อันนี้ช่วงนี้ช่วงช่วงเที่ยงแล้วครับ ร่มรื่นดีครับพี่น้องเข้ามาในนี่ ครับ ครับเบิ่งเอาต้นน้อยๆจังซี่ก็เป็นหน่วยเป็นหมากเฮิมเลยเด้ครับนี่ หน่วยเฮิมเลยครับสิสุกเลยนี่ครับ หงพันเตี้ย มีผักปังเบิ่งยอดผักปังครับพี่น้อง มีคู่แนว เพิ่นสิปลูกเฉพาะแนวกินได้ครับขายได้ครับเป็นแหล่งอาหารแล้วก็ทำรายได้ทุกมื้อเลยครับ เห็นว่าจังซี่บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าขี้ร้ายเด้อครับเฮาสิไปเบิ่งอาจารย์ มันงามๆอีหลีอีหลอก็บ่แม่นเด้อครับเฮาต้องเบิ่งนี่ครับเบิ่งไว้ครับเป็นตัวอย่างไว้อันใดที่เฮาว่าอันใดที่ยังบ่ทันได้ดีทั้งบ่ทันได้ดีเต็มร้อยจังซี่เฮาก็ปรับปรุงขึ้นมาเอาครับ กับบัดนึงโคกหนองนานี่ครับก้นขึ้นมาแล้วขุดขึ้นมาแล้วปีแรกสองปีนี่ดินยังบ่ทันได้ ท่านท่านนั่นดีๆครับแต่มันสิเป็นดินดาดครับเป็นดินดาดเพราะว่าข้างล่างเจาะลึกนะครับขุดเอาขึ้นมาเลึก ขุดเอาขึ้นมาเลึกแล้วมันสิเป็นดินดาดข้างบนสิเป็นดินเหนียวนะครับต้องปรับปรุงดินสักก่อนปีสองปีก็จังสิปลูกหยังได้ผลครับ ก็หา ไม้ที่มัน เอ่อเหมาะสมกับดินสักก่อน อันนี้เป็นกล้วย พระราชินีครับ ต้นใหญ่ ครับมีหมักซีดาฝรั่งมีคนแนวครับ อ่อนซ่อนยอดผักปังเด้ อ่อนซ่อนเด้เนาะพูดแล้วครับ เจ้าของเพิ่นกะติดธุระเบิ่งยอดผักปังครับพี่น้องโอ้ย วานงูเขียวใหญ่เกี่ยวว่าแม่นเด้นี่ครับพูดละ ลำเบิ่งยอดมึงยอดเอา ปวดแล้ว เข้าไปข้างในพุ่น แต่ว่าบักฮวงบ่ต้องห่วงครับธรรมดาบักฮวงบักฮวงนี่ว่าที่ <coughs> มะละกอนี่ว่าที่คันช่วงหน้าฝนเร่งๆคักกันเฮาปลูกบ่แม่นบ่แม่นโน่นแบบนี้ว่าที่มันสิเหื่อมน้ำเด้ครับเหื่อมน้ำ แล้วก็สิตาย เหื่อมน้ำครับ แล้วก็สิโคนสิตายไปเลยครับ มานี่ก็แม่นหม้องเพาะเห็ดเพิ่น เห็ดธรรมชาติเด้ครับ เห็ดละโงกเห็ดไข่เพิ่นว่าละฮอดยามนั้นก็มาเก็บเด้ครับจักหน่อยจักหน่อยก่อนครับนี่ มีสมองมีเสืออันสุแนวเด้ครับ เบิ่งครับพี่น้องขนาดหน่วยน้อยๆเด้ครับ ปีว่าท่านในสุดเด้นี่ครับ หน่วยมันสิซ้ำใดครับพี่น้อง ว่าเอา คิดเบิ่งเอาเลยครับพุ่นล่ะ เฮ้ย กล้วยพระราชินีครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องเนาะ ก็พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งแนวอื่นน้ำแน่ เปิดหูเปิดตาน้ำแน่เขาโคกหนองนาน้ำแน่มาบ้านผมกะ ข่าเกษตรแดงใหญ่ก็ยังบ่ทันได้มีครับก็มีแต่ข่าแดงน้อยแน่ ข่าตาแดงข่ากินน้อยกินหัวน้ำแน่ เออ ก็ คะเข้ากันไปนะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่ที่ให้ความ อนุเคราะห์ ติดตามรับชมกับลูกค้าที่โทรเข้ามานะครับที่ต้องการค่าจังสิขอขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณครับ